ตอนนี้ผมก็อยู่บน Toyota Vios รุ่นโฉมใหม่ นะโฉมใหม่นี่หมายความว่า มีการ minor change ใหม่นะครับ จริงๆโฉมเนี่ยหน้าออกแบบใหม่เนี่ยมาผ่านมา 3 ปีแล้ว ผ่านมา 3 ปีก็มีการปรับ ไม่ได้ปรับโฉมด้านนอกนะครับ แต่ปรับในเรื่องของเครื่องยนต์ แล้วก็ปรับในเรื่องของระบบเกียร์ แล้วก็ระบบความปลอดภัย นะครับก่อนอื่นมาพูดถึง vios ก่อน vios เนี่ยจัดเป็นรถที่ city car เหมาะสำหรับการใช้ในเมือง นะครับ เหมาะกับการใช้ในเมือง เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ ขนาด พูดง่ายๆ ขนาดกำลังดีครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ก็ไม่เล็กถึงขั้น 1,200 ซีซีนะครับ ก็ประมาณสัก 1,500 ขับไปต่างจังหวัดได้นะฮะซัดความเร็วกัน 104 105 ทำได้นะครับ วิ่งในเมืองเนิบๆ เหมือนรถทั่วๆไปก็ทำได้นะครับ เหมาะสำหรับจะว่าเป็นคนทำงานรุ่นใหม่ เพิ่งจบเริ่มต้นก็ได้ เดี๋ยวนี้จะว่าไปนะฮะเศรษฐีก็ยังมาใช้ได้นะฮะเพราะมันประหยัดน้ำมัน นะครับ เครื่องยนต์มัน1,500แล้วเดี๋ยวนี้สมรรถนะเครื่อง1,500มันไม่ได้ขี้เหร่เลย สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ 5 เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือ ฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับ ไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี ไป ผมสักอายุ 20 กว่าๆแล้วเริ่มต้นทำงานผมว่า Vios ก็ตอบโจทย์ผมได้นะ ฮะสำหรับการมีรถยนต์ไว้ใช้เป็นรถคันแรกนะครับ วิ่งเป็นเซลแมนเป็นอะไรต่างๆ แล้วก็วิ่งไปต่างจังหวัดทำได้ รูปทรงองค์เอวคุณถามว่าสวยงามไหม ต้องตอบว่าโอเค Vios ทำได้ดีเยี่ยมเลยในรุ่นนี้นะครับ หน้าก็เข้าซีรีส์กับพวกรุ่นพี่อย่าง Altis กับ Camry นะครับ การออกแบบเนี่ยนะฮะ แม้จะไม่ใช้ ในเรื่องของบุนวมนะครับ แต่ก็เป็นพลาสติกหล่อเนี่ย แต่ก็เล่นลายได้ดีนะฮะ เหมือนกับเป็นงานหนังชั้นเลิศทีเดียวนะครับ พอเรามานั่งข้างในเนี่ยก็มีความรู้สึก เหมือนเป็นงานศิลป์นะครับ เหมือนเป็นงานศิลป์ในการออกแบบภายใน ยิ่งคอนโซลสีดำอย่างนี้นะ แล้วภายในดำอย่างนี้นะฮะ ถือว่าถูกใจผมมาก เพราะผมเป็นคนที่ชอบ สไตล์เอาบังเอิญรุ่นนี้เป็นรุ่น S Sport รุ่นท็อปสุดนะครับ แต่บางรุ่นถ้าเป็นรุ่น E รุ่นอะไรก็ผมก็เห็นมี เป็นสีดำบางคนก็เป็นสีเบจนะฮะ ก็แล้วแต่ ที่จะชอบ เมื่อกี้มานั่งรถก็ลองมองหาซื้อกาแฟมา เฮ้ยวางตรงไหนดี เฮ้ยที่ไม่มีมา เตรียมจะด่าแล้วอยู่ตรงไหนอ้ออยู่ตรงนี้นะว่าเขาคิดและเขาออกแบบมาให้ว่ากาแฟเนี่ย มันจะได้โดนแอร์ตลอดนะครับ มันจะได้อังแล้วมันจะได้เย็นๆตลอดเราซื้อเครื่องดื่มมาก็เกือบด่าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้มีอยู่สองข้างเลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูในเรื่องของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เนี่ยมีการปรับ รหัสใหม่หมดนะครับก็รหัสใหม่นี้ใช้เป็น 2NRFBE เพื่อจะรองรับน้ำมัน E85 ได้แรงม้าก็เป็น108แรงม้าแรงม้านี่มันลดลงแรงม้าหนึ่งแต่ผมว่าไม่เท่าไหร่นะถ้าผมจำไม่ได้ว่าแรงบิดเนี่ยประมาณ108แรงม้าก็จริงน่าจะแรงบิดน่าจะมาไอแรงม้าน่าจะมาเร็วที่รอบเร็วต่ำขึ้นนะฮะแรงบิดก็140สรุปเครื่องยนต์เปลี่ยนบล็อกใหม่นะฮะจากบล็อกเดิมที่ใช้มานานแล้วเป็น10 ปีเป็น10 ปีแล้วนะฮะ คราวนี้สิ่งที่เปลี่ยนใหม่อีกก็คือในเรื่องของเกียร์ของเดิมเนี่ยรุ่นเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยพอออกมาใหม่โฉมเนี่ยเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ5 speed นะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่เป็นเกียร์CVT นะครับเกียร์ CVT ก็คือมีในเรื่องของอัตราทดแปรผันเนี่ยไปตามย่านความเร็วต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นขับสนุกขึ้นนะครับของเดิมบอกตรงๆว่าเวลาลองเคยลองขึ้นเชียงใหม่เสมอไปเนี่ย นะฮะ รู้สึกมันก็มีความอืดนิดๆนะครับมีความอืดนิดๆของแต่ละเกียร์ที่มันอาจจะรู้สึก ช้อนแรงบิดไม่ต่อเนื่องกันเท่าไหร่นะฮะแต่ CVT นี้มาแก้ไขตรงนี้และที่ เสริมขึ้นมาให้ก็คือเกียร์ในเรื่องของ manual เราสามารถที่จะมาเล่นเกียร์เองได้นะฮะสับ 2 3 4 แล้วแต่เรานะฮะก็เหมือนกับเป็นการมีเกียร์ manual พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ นะอันนี้7 speed ด้วยกันนะครับ แล้วก็เกียร์ชนิดนี้เนี่ยเราเรียกว่าเกียร์ภาษาบ้านๆก็เรียกเกียร์หยักบ้างเกียร์ขั้นบันไดบ้างนะทำให้เราสับเกียร์เนี่ยไม่พลาด นะครับ จะไป N จะไป R จะไป P นะฮะมีการลากเนี่ย ได้ถูกต้องสมัยก่อนเกียร์ของค่ายโตโยต้านี่ผมก็ชอบมานานละลักษณะของเกียร์ขั้นบันไดหรือเกียร์ gear type เนี่ย นะเพราะว่าเวลาสับ C ไป 3 ไป 2 ไป L มันเป๊ะดีครับโดยเฉพาะฟังก์ชัน 4 กับ 3เนี่ยผมใช้ประจำเพราะว่าเมื่อก่อนนี่โยก 4 มา 3 นี่ปั๊บตรงนี้เลยแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นลักษณะของ manual ตรงนี้ละ นะครับ จุดหลักๆอีกจุดหนึ่งก็คือที่ vios เปลี่ยนไปคือระบบความปลอดภัย
สนับสนุนโดยโตโยต้าเชียงใหม่
ระบบความปลอดภัยของ vios รุ่นนี้จะไม่เหมือนกับรุ่นเมื่อ 3 ปีที่แล้วที่เข้าตลาดหน้าโฉมนี่มาใหม่ๆ เพราะรุ่นนี้เนี่ยได้ใส่ฟังก์ชันที่เรียกว่า VSC เข้าไป VSC นี่ดียังไงนะฮะมันจะช่วยในเรื่องของควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัวเวลาเราเข้าโค้งรถจะเสียหลักระบบนี้สำคัญมากปกติเขาไม่ใส่ในรถรุ่นเล็กๆระดับ 500,000 ประมาณนี้เขาไม่ใส่เขาไปใส่รถรุ่นใหญ่ๆเมื่อก่อนสมัยก่อนอยู่ในรถยุโรปนะฮะรถพวกราคาเป็นล้านนะพูดง่ายๆเดี๋ยวนี้รถประมาณ 500,000 มีระบบ VSC ดีไหมดีครับ เพราะอะไรยิ่งเชียงใหม่เนี่ยภาคเหนือเราเนี่ย เป็นเมืองป่าเขาเวลาเราขับไปเชียงดาวขับไปฝางขับไปแม่ฮ่องสอน ในเรื่องของการเลี้ยวโค้งเนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลา เอาง่ายๆฝนตกทีไรดอยนางแก้วเนี่ยร่วงทุกที ร่วงทุกวันนะฮะเพราะอะไร รถหลายคันที่ร่วงผมเชื่อมั่นว่าไม่มีระบบ พวก เสถียรภาพในการควบคุมในการทรงตัว ระบบนี้เนี่ยมันจะช่วยรักษาสมดุลนะฮะตอบแบบคร่าวๆนะฮะในการเลี้ยวโค้งอะไรต่างๆเนี่ยระบบมันจะตัดกำลังนะฮะล้อที่มันจะหมุนฟรีแล้วจะทำให้รู้สึกว่ามันจะหลุดโค้งเนี่ย ระบบมันจะช่วยเราหมดเลยนะฮะ ในการที่จะจับล้อให้อยู่ในทิศในทาง สิ่งที่เราจะต้องไป นะครับ เพราะฉะนั้นระบบยี่ห้ออื่นเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะมีหรือเปล่าแต่ตอนนี้ vios จัดให้ใน รถรุ่น เครื่อง 1,500 นี่ผมถือว่า แจ๋วสุดละนะฮะ หลายคนเวลาซื้อรถไม่ค่อยพิจารณาตรงนี้เท่าไหร่นะฮะดูแต่ภาพลักษณ์ภาพรวมอะไรต่างๆดูรุ่นดูอะไรต่างๆก็โอเคฮะเพราะว่า บางยี่ห้อนี่เขาอาจจะใส่ ระบบพวกนี้ ไม่ทุกรุ่นนะครับไม่ทุกรุ่นแต่ vios นี้ใส่ตั้งแต่รุ่น J E G S พูดง่ายๆ4รุ่นที่จำหน่ายเนี่ยใส่ระบบ VSC หมดเลย นะครับที่มีมาให้เพราะฉะนั้นระบบนี้ จึงเป็นระบบที่ สำคัญมากๆโดยเฉพาะคุณผู้หญิงคุณพ่อบ้านซื้อรถให้ คุณแม่บ้านใช้นะฮะ เมื่อมีระบบเนี้ยมันมั่นใจเวลาเกิดตกใจอะไรขึ้นมาส่วนมากเราก็หักเลี้ยวกันนะเนาะ นะฮะหักบ้าง เบรกบ้างนะฮะพวกนี้มันจะช่วยอย่างน้อยเนี่ยมันก็ช่วย มากกว่าที่ไม่มีระบบอะไรเลยเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นคือ vios รุ่นใหม่ครับ
สนับสนุนโดย นิตยสารเต็นท์รถภูธร นิตยสาร รถมือสองของต่างจังหวัด
ในสถานการณ์การขับรถแล้วฝนตกอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวนะ สิ่งที่จะช่วยได้มากให้เราอุ่นใจได้มากนั่นคือระบบ VSC นะครับ ระบบ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว เพราะว่าอะไรครับ ถนนที่ประกอบไปด้วยนานาโค้งเนี่ยนะครับเวลาเราเลี้ยวโค้งเนี่ยแล้วบนถนนลื่นเนี่ย VSC มีส่วนช่วย ในการควบคุมรถได้มากนะครับทำให้เราขับได้สนุกยิ่งขึ้นเราก็ไม่ใช่ว่าซิ่งหรอกนะครับแต่บางทีความเร็วของเราเนี่ยเราก็เพลินไปกับท้องถนนนะครับเพลินไปกับท้องถนนบางทีเราเลี้ยวเนี่ยเราอาจจะมีจังหวะที่เราเลี้ยวผิด นะครับเลี้ยวแล้วไม่ถูกลายของลักษณะทักษะการขับที่ถูกต้องระบบ VSC ก็อาจจะช่วยเราได้ นะตรงนี้เนี่ยถือว่า เป็นความปลอดภัยที่เราต้องคำนึงนะ ดูเส้นทางนะฮะอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยโค้งมันก็มีมากมาย คิดถึงคุณผู้หญิงขับรถนะฮะบางคนก็ ทักษะในการขับรถเนี่ยอาจจะไม่ได้เลี้ยวโค้งนอกกินโค้งในในลักษณะของเขาเรียกว่าหาจุดตัดเอเปกนะเพื่อจะให้รถเนี่ยอยู่ในเส้นตรงมากที่สุดนะบางทีบางคนเลี้ยวก็เลี้ยวเลยนะบางทีมันอาจจะเป็นการเลี้ยวที่เลี้ยวมากเกินไป มันก็เกิดการลื่นไถลได้แต่ระบบ VSC ตรงนี้เนี่ย เซ็นเซอร์มันจะจับสั่งการเนี่ยนะครับในการควบคุมเนี่ยล้อหน้าเนี่ย ได้ดียิ่งขึ้นช่วยให้เราขับรถได้มั่นใจยิ่งขึ้น บนถนนนี้ไม่ใช่ว่า ขับไปแค่ลื่นๆมันบางทีมันมีน้ำด้วยนะฮะ ในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น S นะครับก็ให้ในเรื่องของดิสเบรกเนี่ย ให้ทั้งหมด4ล้อเลยนะครับให้ยางขนาด 195 50 R16 Max 16เนี่ยผมถือว่าโอเคแล้ว Max 16 กับยาง ซีรีส์สูง 50 ผมว่ามันเข้ากันนะฮะแล้วลายแม็กก็สวยผมว่า ก็แทบไม่ต้องซื้อไปก็แทบไม่ต้องตกแต่งอะไรแล้วนะฮะแล้ว195 นี่ก็ใส่แล้วก็ พอดีนะครับด้านหลังก็เป็นในเรื่องของ ดิสเบรกหลังเหมือนกันนะครับดิสเบรกหลังเหมือนกัน นะฮะนี่ฮะดิสเบรกหลังเหมือนกันถ้าเป็นรุ่น J กับรุ่นรู้สึกจะถัดจากรุ่น J ไปก็ยังให้เป็น ฝาครอบกระทะนะครับ กุญแจเดี๋ยวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่หมดนะครับเป็นลักษณะแบบรีโมทแล้วก็เป็น smart key นะครับแล้วก็เป็นระบบ push start เดี๋ยวนี้เนี่ยพอเราถึงตัวรถเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องโอ้โหคิดดูนะไปช้อปปิ้งมานะฮะแล้วถือของรุงรังต้องมานั่งล้วงกุญแจมันวุ่นวายมากเลยเราแค่เดินมาที่รถนะครับแล้วก็เอื้อมมือไปนะฮะแล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นรถยนต์ได้เลยนี่ครับพอขึ้นรถเสร็จเราก็ไม่ต้องทำอะไรกุญแจก็อยู่ในกระเป๋าอยู่นะครับลองกด push start นะลองดูนะ ระบบ safety มันทำงานอยู่เท้าขวาเราต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับสตาร์ท ใช้งานได้พอเราจะลงจากรถเราก็กด ปิด กุญแจยังอยู่ในกระเป๋าอยู่เหมือนเดิม ปิดนะครับล็อกรถถ้าคุณอยากจะล้วงรีโมทก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ต้องการล้วงรีโมทคุณก็กด ล็อกอีกทีหนึ่งมันก็ล็อกให้หมดทั้งหมด4บาน สำหรับการเปิดล็อกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า กดปุ๊บนี่มันเปิดทั้งหมด4บานหรือว่าบานเดียวนะฮะ ก็เปิดหมดเลยทุกบานนะครับ สำหรับระยะการนั่งนะครับก็ ผมปรับนี่ความสูง 174 นะครับวันนี้หนัก 77.5 นะครับ แล้วก็ดูปรับระยะปรับได้สูงต่ำอย่างเดียวครับดันเข้าดันออกไม่ได้นะฮะ แค่นี้ก็พอนะฮะ ผมลองปรับเสร็จแล้วไปดูความกว้างด้านหลังผมเป็นคนที่ขับรถแล้วไม่ป้านมากนะเพราะอะไรเวลาเราเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราจะได้ สาวพวงมาลัยได้ทันนะครับ ไปดูด้านหลังนะครับพอผมปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วดูว่าคนด้านหลังนั่ง สบายไหม โอ้โหเหลือเต็มเต็ม นะครับก็ประมาณ1คืบของมือแล้วก็ ติดกันนะครับ นั่งไขว่ห้างได้นะครับ ตรงนี้นี่เขาออกแบบมาให้มันดีไซน์ให้มัน ปูดออกมานะครับเพื่อจะวางขวดน้ำได้ แล้วเขาก็เลยใส่ลำโพงตรงนี้เพื่อแล้วก็ไม่มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้อันนี้ผมความจริงนะผมว่าเขาน่าจะปาดตรงนี้ออกเนาะ แล้วก็เอาที่ขวดน้ำมาวางไว้ตรงนี้แทนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคนที่นั่งกลางเนี่ยจะได้สะดวกยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็ belt เดี๋ยวนี้ก็เป็นรถรุ่นใหม่นะฮะคนที่นั่งตรงเนี้ย ก็เป็น3จุดเหมือนกัน นะครับคล้องแบบ3จุด จะได้ไม่แค่คล้องแค่เอวสำคัญมากเพราะเวลารถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะได้รั้งที่ตรง ไอ้ ไหล่ลงมานะ แต่ผมก็ไม่รู้คนไทยจะเห็นค่าตรงนี้หรือเปล่านะเพราะบางคนก็ยังมีค่านิยมนั่งรถไม่คาด belt ก็ถ้าเกิดอุบัติเหตุก็ตัวใครตัวมันครับ เราไปดู ในเรื่องของ ท้ายรถ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องท้ายรถต่อ สำหรับบั้นท้ายนะครับบั้นท้ายเรามาดูที่เก็บสัมภาระนะครับ ก็ถือว่า กว้าง นะครับเก็บกระเป๋าใบใหญ่ได้ มียางอะไหล่ให้นะครับขนาด185 60 55นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ ไม่ใช่บล็อกเดิม จากเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ ก็บล็อกนี้นี่ให้กำลัง108แรงม้านะครับ ก็สีสัน display ออกมาใช้ได้เลยฮะ ตรงนี้ก็เป็น catalytic นะครับ ก็ ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวครับในการวางองค์ประกอบของตัวเครื่องยนต์นะฮะ สามารถใส่ค้ำโช้คได้อีกนะครับตรงนี้ สำหรับตัวใหม่เนี่ย Vios เนี่ย โฉม3 ปีที่แล้วกับ3 ปีนี้อันเดียวกันอยู่ผมชอบมากก็คือตรงนี้ ไฟนะครับ แนวไฟ แล้วตรงนี้เล่นลูกเล่นนี่ เล่นไฟนี้ลึกเข้ามาในฝากระโปรงหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็โค้งมันทำให้ตรงนี้รู้สึกหน้ามันเฉียวและคมนะฮะเฉียวและคม แล้วก็สันตรงนี้จมูกตรงนี้ มันทำมาจะเรียกว่าอะไรอ่ะจะเหมือนเขาก็ได้ทำให้ดูรู้สึกดุดัน นะจุดนี้ก็เป็นจุดนี่ หูลากนะสำคัญมาก แล้วก็การดีไซน์ลายเส้นด้านข้าง เฉียงขึ้นไป นะครับไปรับกับ ไฟด้านหน้ากับด้านท้ายนี่ออกแบบให้มันเข้ากันนะครับมีการเลี้ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวนี้จะดีไซน์เพื่อให้ไฟตัวเนี้ย เรียกว่าอะไรอ่ะเนื้อไฟเนี่ยมันมีมิติเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลากนะครับ ถ้าเรามาที่เกียร์ manual นี่นะครับ รอบมันก็จะตัดประมาณสัก 6,000 รอบนะครับ เราไม่ต้อง change เกียร์เองนะครับ เราไม่ต้องเล่นแบบ manual นะฮะ รอบตัดประมาณสัก 6,000 รอบ โหมดการขับในเมืองนะครับ ถ้าเราขับอยู่ในเมืองเนี่ย แล้วก็อยู่ที่เกียร์ D เนี่ย มันจะขึ้น Economic มาให้ก็คือหมายความว่าขับแบบประหยัด นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์จะรู้สึก อืดๆนิดๆนะครับ เพราะว่า มันเซ็ตให้เราขับแบบประหยัดนะครับ นั่นหมายความว่า คิดว่าน้ำมันก็คือจ่ายน้อยลง นะถ้าเราต้องการขับแบบให้สนุกก็เนี่ยฮะปรับมาที่ manual ปุ่มเขาว่าไฟเขาโชว์ Eco Mode ก็จะหายไป แล้วคุณก็ ขับได้เลยนะครับ คุณจะเปลี่ยนเกียร์ก็ได้ shift บวก shift ลบตรงนี้นะฮะ ขึ้นลงที่คันเกียร์ไม่มี paddle shift ที่หลังพวงมาลัยนะฮะรุ่นนี้มีใช้ตรงคันเกียร์ คุณสามารถลากรอบไปเลยไปชนที่ 6,000 รอบเลยถ้าคุณไม่ต้องการจะ shift เองนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเกียร์ให้ แต่เมื่อตอนนี้ผมอยู่ที่ 1 ผมลากไปที่ 6,000 รอบเลยนะฮะ มันก็ขึ้น 2 ให้ขึ้น 3 ให้ วันนี้เรายังไม่ได้ลอง top speed แต่ดูกำลังแล้วผมว่าเกินยังไงก็เกิน 160อยู่แล้ว นะพวกนี้ เลยยังไม่ได้ดูว่า range 120 เป็นยังไง นะรอบเครื่องเป็นยังไงไว้มีโอกาสจะไปลองใหม่ฮะ สำหรับภาพรวมทั่วไปของตัว Toyota Vios เนี่ยนะโฉมใหม่เนี่ยนะครับ ที่ปรับปรุงในเรื่องของระบบเกียร์ CVT นะครับ ปรับปรุงในเรื่องของเครื่องยนต์รหัสใหม่นะครับ แล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของระบบ ความปลอดภัย VSC ผมถือว่าเป็นรถที่ น่าใช้ในระดับสำหรับคนที่เริ่มต้นในการทำงานนะครับทรงไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่เท่ากับ city car นะฮะ ไม่เท่ากับพวก eco car โทษทีนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ 1,500 วิ่งต่างจังหวัดก็ได้ ความเร็วขนาด 1,500 เดี๋ยวนี้เนี่ย ว่ากัน100กัน108แรงม้าเนี่ยพูดง่ายๆเราทะยานกัน120 130เนี่ย สบายย่านความเร็วนิ่งๆทางไกลขนาดนี้นะสบายนะฮะ แล้วก็มีระบบ ควบคุม ในการหลุดโค้งนะครับในราคา 500,000 กว่าบาทเนี่ยนะผมถือว่าโตโยต้าทำได้ดีและศูนย์บริการมีทั่วประเทศทั้งหมด นะครับคุณไปจังหวัดไหนล่ะในประเทศไทยมีศูนย์บริการหมดและศูนย์บริการโตโยต้าแต่ละที่ใหญ่โตนั้นเลย นะฮะมีห้องสันทนาการมีช่างที่ชำนาญงานพูดง่ายๆถึงจะไม่มีศูนย์บริการในบางจุด ช่างที่ซ่อมรถยนต์ถ้าซ่อมโตโยต้าไม่ได้ เลิกเป็นช่างได้เลย นั่นคือข้อดีของโตโยต้านะฮะ สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ 5 เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี